อดีตพระยันตะอมโรภิกขุลาโลกนี้ไปแล้วในวัยชรา 73 ปี ที่สำนักสุญญตารามของเขาในประเทศสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางความอาลัยรักของศิษยานุศิษย์ถึงขั้นโพสต์ประกาศว่า อดีตพระยันตะไปนิพพานแล้ว คนรุ่นหลังที่เกิดไม่ทัน อาจสงสัยยันตระเขาคือใครคำตอบก็คือ ยันตระในช่วงพีคของเขา คือพระที่ได้รับกระแสศรัทธาจากมหาชนอย่างล้นหลาม ระดับเบอร์ต้นของเมืองไทย จากความเป็นพระสายป่ารูปหล่อ เป็นพระนักเทศน์พระนักเขียน สร้างปรากฏการณ์ความคลั่งไคล้พระยันตะยิ่งกว่าติ่งเกาหลี สมัยนั้นพระยันตะนำขบวนไปบิณฑบาตที่ใดละก็ จะมีชาวพุทธไปตั้งแถวยาวรอ 1-2 กิโลเมตร เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก แล้วก็มีเทรนด์การสร้างวัตถุมงคลง่ายๆ ด้วยการวางผ้าบนพื้นให้พระยันตะเหยียบย่ำผ่านไป แล้วเก็บผ้านั้นเอาไปขึ้นหิ้งบูชากราบไหว้กันแปลกๆ แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ จู่ๆก็มีกลุ่มสีกาบุกไปร้องเรียนกรมศาสนา ระบุว่า พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นหน้าเป็นตาของสังคมชาวพุทธนั้น ที่แท้เป็นสมีจอมลวงโลก ถึงขนาดเคยทำสีกาท้อง จนมีลูกด้วยกันมาแล้ว รวมถึงคบสีกามากหน้าหลายตา หรือแม้แต่เอาบัตรเครดิตที่ศิษย์ตระกูลมาลีนนท์ถวายให้ใช้ได้ตามอัธยาศัย ไปรูดเข้าซ่องในประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ขนาดงานเขียนงานกวี ก็ไปก๊อปปี้จากอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง เอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ ใส่ชื่อเป็นผลงานของตัวเองดื้อๆเรียกว่าพระยันตาต้องปาราชิกถึง2ข้อ คือเสพเมถุนและลักทรัพย์ อย่างไรก็ตาม การสอบสวนวินัยสงฆ์และการตั้งเรื่องเป็นคดีอาญาต่อพระยันตระเต็มไปด้วยความยากลำบาก อันเนื่องจากศรัทธาบังตาที่มีอยู่ล้นเหลือ แม้แต่หนังสือพิมพ์ยังแบ่งค่ายตีกันไกลๆ ฝ่ายหนึ่งแฉ ฝ่ายหนึ่งอุ้ม นำเสนอข่าวสู้กันแบบข้ามปี ขนาดมีหนังสือจากสมเด็จพระสังฆราช ให้ยันตระสึกจากความเป็นพระ กลุ่มของพระยันตระก็ยังดื้อแพ่ง ตอบโต้ว่าเป็นจดหมายปลอม อาตมาไม่สึก ใครจะทำไม พระผู้ใหญ่หลายรูปก็ช่วยกันแบกพระยันตะไว้ จนยากที่จะแตะต้อง จนสุดท้ายหลักฐานจากฝ่ายผู้ร้องเรียน ได้รับการยืนยันว่าของจริง โดยเฉพาะบัตรเครดิตที่พระยันตะนำไปรูดเที่ยวโสเภณีฝรั่ง กลายเป็นหมัดน็อก เพราะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ปฏิเสธไม่ได้ สุดยอดพระอันดับหนึ่งของประเทศจึงจนมุม คนส่วนใหญ่เชื่อแล้วว่าเขาเป็นจอม acting ลวงโลก จะตั้งองค์กรของตัวเอง เพื่อสร้างภาพแหกตาทำมาหากินกับความลุ่มหลงศรัทธา สื่อที่เคยแยกค่ายตีกัน ก็หันมาจับมือรุมสกรรมยันตระ จนผ้าเหลืองหลุดจากร่าง ต้องกลายเป็นคนห่มจีวรเขียว ไว้ผมยาว หนวดเครารุงรัง หลีกลี้หนีหน้าจากเมืองไทย ไปตั้งสำนักหากินอยู่ที่อเมริกา นานๆก็กลับมาเยี่ยมเมืองไทย โดยเฉพาะที่บ้านเกิดอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสักที ในที่สุดอดีตพระยันตะก็จากโลกไปในวัยชรา ซึ่งก็คงไม่มีทางไปถึงนิพพานอย่างที่มีศิษย์อวย แต่จะเลี้ยวไปทางไหน สาธุชนน่าจะคาดเดาได้